สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับวิชาศิลปะกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ผลงานศิลปะตามที่ได้เคยเรียนไปจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในหัวข้อการจัดองค์ประกอบศิลป์นะคะจำได้ไหมเอ่ย การจัดองค์ประกอบศิลป์แบ่งเป็นสามหัวข้อ ได้แก่ ทัศนธาตุ อะไรอีกคะ หลักการจัดภาพและเนื้อหาเรื่องราวนะคะ ในของวันนี้นะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์โดยเน้นหลักการจัดภาพนะคะ เราไปดูการวิเคราะห์กันนะคะ ครูจะวิเคราะห์ตัวอย่างให้ดูนะคะ ซึ่งในการวิเคราะห์นะคะ นักเรียนควรวิเคราะห์ไปทีละประเด็นทีละจุดนะคะ อย่างเช่นในหัวข้อหลักการจัดภาพใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ ความสมดุล ความกลมกลืน ความขัดแย้ง จุดเด่น จุดรอง ใช่ไหมคะ แล้วก็เอกภาพ นักเรียนก็ค่อยๆดูไปทีละหัวข้อ จุดเด่นคืออะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือภาพผลงานที่ครูนำมายกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ เราไปดูกันทีละประเด็นนะคะ ในหัวข้อหลักการจัดภาพมีอะไรบ้างนะคะ จุดเด่น จุดรอง จุดเด่น อ่ะ เรามาดูจุดเด่น จุดเด่นในที่นี้คืออะไรคะ จุดเด่นในที่นี้ก็คือมีด เห็นไหมคะ มีลักษณะที่แตกต่างจากในภาพก็คือมีอันเดียว มีชิ้นเดียวในภาพ เห็นไหมคะ เกิดความแตกต่าง มีความแหลมคม จุดเด่นด้วยสี เด่นด้วยรูปร่าง รูปทรง เห็นไหมคะ ผลไม้หรือว่าข้าวโพด เห็นไหมคะ ที่มีขนาดที่ใหญ่กว่ามีด แต่ว่าเป็นการ drop ด้วยสีทำให้ไม่เด่น ไม่ ไม่สะดุดตาจนเกินไปเมื่อเรามองภาพนี้นะคะ จึงทำให้มีดนะคะยังคงเด่นอยู่นะคะ แล้วเรามาดูในหัวข้อเอกภาพนะคะ หัวข้อเอกภาพก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกันของภาพนะคะ ความเป็นหนึ่งเดียวกันของภาพ ภาพนี้อาจจะเป็นหนึ่งเดียวกันในเรื่องของเนื้อหาเรื่องราวนะคะ เนื้อหาเรื่องราวที่มีทิศทางไปทางเดียวกันต้องการสื่อเนื้อหาที่เด่นชัดไปในทางเดียวกันนะคะ ในหัวข้อต่อมานั่นก็คือความกลมกลืนและความขัดแย้งนะคะ เราไปดูความกลมกลืนกันก่อนนะคะ ว่าภาพนี้ความกลมกลืนอะไรนะคะ ถ้าเราค่อยๆนำหลักการจัดภาพนะคะ มาเชื่อมโยงกับทัศนธาตุ เราก็จะค่อยๆดูทีละจุดว่าความกลมกลืนในเรื่องของเส้นหรือเปล่า เส้นที่อยู่ในทัศนธาตุใช่ไหมคะ มีการใช้เส้นโค้งเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทำให้เกิดความกลมกลืนของเส้นโค้ง แล้วสีล่ะคะเป็นยังไง สีมีความขัดแย้งไหมเอ่ย สีนะคะ เห็นข้าวโพดกับสีพื้นหลังไหมคะ สีจะกลมกลืนกันนะคะ ไปในทางเดียวกัน ไม่โดดเด่น ไม่สะดุดตาจนเกินไปนะคะ ถึงจะแม้จะเป็นสีโทนร้อน เช่นสีแดง สีส้มนะคะ แต่ก็ยังไม่เด่น เด่นจนเกินไปนะคะ แบบว่า มีการ drop ด้วยสีขาว มีการเล่นแสงเงา แล้วก็ทำให้มีดเนี่ยเด่นกว่านะคะ ในส่วนของความขัดแย้งนั้น เมื่อกี้เราพูดกันว่าความกลมกลืนใช่ไหมคะ ในเรื่องของเส้นใช้เส้นโค้งเป็นส่วนใหญ่ ถ้าความขัดแย้งก็คือสิ่งที่ตรงข้ามกับความกลมกลืน อ่ะ เรามาดูเห็นเส้นที่เป็นมีดไหมคะ เส้นตรงใช่ไหม มีดใช้เส้นตรงในสันของมีดนะคะ จะเป็นเส้นตรงที่ตัดกับเส้นโค้งอยู่ นั่นแหละค่ะ คือเรียกว่าความขัดแย้งของเส้นนะคะ เรามาต่อกันที่องค์ประกอบสุดท้ายของหลักการจัดภาพนะคะ นั่นก็คือความสมดุล นักเรียนเห็นเส้นกึ่งกลางที่ครูขีดไว้ไหมคะ นั่น อ่ะ ให้นักเรียนมองภาพ มองเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแบ่งกึ่งกลางภาพนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นด้านซ้ายและด้านขวาของภาพนะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นผลไม้ข้าวโพด ส่วนด้านขวาก็จะเป็นมีดนะคะ อ่า นักเรียนลองดูนะคะว่าด้านซ้ายที่เป็นข้าวโพดกับด้านขวาที่เป็นมีด ด้านไหนมีพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างจำได้ไหม คือพื้นที่ที่ไม่มีส่วนประกอบ และเป็นที่โล่งทำเป็นที่พักสายตาใช่ไหมคะ มากกว่ามากกว่ากัน พอด้านที่มีส่วนประกอบเยอะกว่านะคะ จะทำให้มีน้ำหนักภาพมากกว่าอีกด้านของภาพนะคะ นั่นก็จะเป็นตัวตัดสินว่าทั้งสองข้างของภาพเนี่ยเกิดความสมดุลแบบใดนะคะ อ่า อย่างภาพนี้นะคะ ภาพด้านซ้ายที่เป็นภาพข้าวโพดนะคะ มีมีส่วนประกอบมากกว่าภาพด้านขวาที่เป็นมีดเห็นไหมคะ เพราะว่าด้านบนบนมีดบนมะเขือเนี่ยจะมีพื้นที่ว่างก็คือพื้นที่ว่างที่ไม่มีส่วนประกอบมากกว่า ทำให้ด้านขวาของภาพนะคะ มีน้ำหนักน้อยกว่า นั่นเรียกว่าความสมดุลแบบอสมมาตรนะคะ นั่นก็คืออสมมาตร อสมมาตรมีอะนะคะ ก็คือไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกันนะคะ ในเนื้อหาเรื่องราวนะคะ นักเรียนสามารถมองท่าทางลักษณะของตัวละครหรือว่าส่วนประกอบที่อยู่ในภาพนะคะ ว่ามีการแสดงสีหน้าไหม ถ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถบรรยายได้ว่าโดยรวมของภาพเนี่ยเป็นเนื้อหาเรื่องราวอะไร อย่างเช่นถ้าเป็นทิวทัศน์ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเรื่องของบรรยากาศภาพ ความสงบ หรือว่าความหวาดกลัว อ่า อย่างตัวอย่างสีหน้าในผลไม้เห็นไหมคะ นั้นมีความหวาดกลัวเห็นไหม ซึ่งกิริยาท่าทางเหล่านี้นะคะ นักเรียนสามารถนำมาเป็นเนื้อหาเรื่องราวของภาพ ในส่วนใหญ่นะคะ เนื้อหาเรื่องราวของภาพเนี่ย เราจะดูจากส่วนประกอบต่างๆของรูปนะคะ ว่ามีการถ่ายทอดการบอกอารมณ์อย่างไรนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยนะคะ นักเรียนค่อยๆมองไปทีละจุดนะคะ นักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ตอนแรกๆอาจจะงงอยู่นะคะเราไปต่อกันที่ภาพต่อไปนะคะ ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆคิดตามนะ มาต่อกันที่ภาพนี้นะคะอ่ะเรามาดูทีละประเด็นกันเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูจุดเด่นกันก่อน จุดเด่นในภาพนี้คืออะไรคะอ่ะมีเส้นชี้นำสายตาอยู่เยอะเลยนะคะ นั่นก็คือสายตาของคนที่มองไปยัง นักบัลเล่ต์ผู้หญิงที่อยู่ด้านซ้ายคนเดียวเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือจุดเด่นนะคะ อ่า แล้วเรามาดูจุดรอง จุดรองนั่นก็คือกลุ่มคนครูฝึกเห็นไหมคะ ที่อยู่ด้านขวาของภาพที่เป็นกระจุกอยู่เห็นไหมคะ เพราะว่านักบัลเล่ต์มองไปยังกลุ่มคนนั้นนั่นก็คือจุดรองลงมานะคะ อ่า แล้วเราก็ไปต่อกันที่ประเด็นต่อไปนั่นก็คืออะไรเอ่ย เอกภาพ ความเป็นเอกภาพนะคะ ความเป็นเอกภาพ ภาพนี้เป็นเอกภาพไหมเอ่ย มีความเป็นเอกภาพเนื้อหาเรื่องราวเดียวกันใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ไปต่อกันที่ความกลมกลืนและความขัดแย้ง ความกลมกลืน เรามาเริ่มความกลมกลืนกันก่อน ความกลมกลืน กลมกลืนไหมคะ ความกลมกลืนในเรื่องของเนื้อหาเรื่องราวไปในทางเดียวกันก็คือมีการฝึกบัลเล่ต์อยู่ในนาทีนี้นะคะ แล้วก็ความกลมกลืนของเส้น มีการใช้เส้นโค้งเป็นส่วนใหญ่ รูปทรง รูปทรง รูปทรงธรรมชาติของมนุษย์ เส้นโค้งจากมนุษย์นะคะ ส่วนความขัดแย้ง ขัดแย้งที่อะไรคะ ขัดแย้งที่การใช้เส้นด้วยนะคะ เส้นเมื่อกี้มีการใช้เส้นโค้งเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็มีเส้นที่เป็นจุดตัด นั่นก็คือเห็นเส้น เส้นราวสีแดงไหมคะ ที่อยู่ด้านหลังตรงประตูนะคะ นั่นแหละ แล้วก็เส้นตรงของ เส้นตรงที่เป็นแนวนอนค่ะ บนประตูนะคะ ก็คือเส้นที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทางสายตานะคะ อ่า ในส่วนประกอบประมาณนั่นก็คือความสมดุลนะคะ ความสมดุล ภาพนี้ความสมดุลกันไหมคะ อ่ะ เส้นแบ่งกึ่งกลางคือเส้นสีฟ้านะคะ เรามาดูแยกกันว่าด้านซ้ายที่เป็นนักบัลเล่ต์ผู้หญิงคนเดียวนะคะ กับฝั่งด้านขวาที่เป็นครูฝึกนะคะ เป็นกระจุกกันอยู่นะคะ ด้านไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันนะคะ อ่า นักเรียนดูว่าด้านไหนมีน้ำหนักมากกว่ากัน แน่นอนว่าด้านขวาใช่ไหมคะ ดังนั้นภาพนี้นะคะ ทั้งสองข้างของภาพไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เราจึงเรียกว่าอะไรคะ ความสมดุลแบบอสมมาตรนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ เห็นไหม แล้วก็เราก็จะมาดูกันต่อสุดท้ายก็คือในเนื้อหาเรื่องราวของภาพนะคะ เนื้อหาเรื่องราวของภาพ ภาพนี้บอกง่ายๆเลยก็คือ ในภาพนี้มีการฝึกบัลเล่ต์กันอยู่ ซึ่งมีครูฝึกเห็นไหมคะ อย่างที่ครูบอกไปว่าส่วนประกอบในภาพนะคะ จะบอกเนื้อหาเรื่องราวให้เราเห็นนะคะว่าภาพนี้ต้องการจะสื่ออะไรนะคะ อ่า เรามาต่อกันที่ภาพสุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นก็คือภาพนำภาพวิวทิวทัศน์มาบ้างนะคะ ให้นักเรียนเห็นและเข้าใจ อย่างแตกต่างกับจุดอื่นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะมาที่ประเด็นแรกนะคะ นั่นก็คือจุดเด่นจุดรองนะคะ เรามาดูกันที่จุดเด่นกันนะคะ จุดเด่นในภาพนี้ก็คืออะไรคะ จุดเด่นในภาพนี้ก็คือสะพานนะคะ สะพานที่มีน้ำไหลน้ำตกไหลลงมาเห็นไหมคะ และภาพนี้นะคะมีเส้นชี้นำสายตาด้วย นั่นก็คือจุดรองทั้งสองข้างของภาพนั่นก็คือบ้านนะคะ ที่ตัวบ้านเนี่ย ส่องแสงสว่างมายังสะพานหันหน้าเข้าหาสะพานเห็นไหมคะ ซึ่งจะทำให้เห็นว่าสะพานนะคะก็คือจุดเด่นนะคะอ่าแล้วเราก็จะไปต่อกันที่อะไรคะ ความเป็นเอกภาพนะคะ ความเป็นเอกภาพในที่นี้เนื้อหาเรื่องราวเดียวกันอีกแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาเรื่องราวเดียวกันอยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็จะบอกว่าความเป็นเอกภาพในเนื้อหาเรื่องราวเดียวกัน ในเรื่องของอะไรในข้อเท็จจริงนะคะ การวิเคราะห์จะต้องอธิบายด้วยนะคะว่าเอกภาพเนี่ยมีความเป็นเอกภาพกันที่จุดใดเนื่องจากอะไรนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ย ยังไว้ก่อนให้นักเรียนเข้าใจก่อนนะคะ เราก็ไปหัวข้อต่อไปนั่นก็คืออะไรเอ่ย ความกลมกลืนและความขัดแย้งนะคะ เราไปดูกันที่ความกลมกลืนกันก่อนนะคะ ความกลมกลืนในภาพนี้ความกลมกลืนของ อะไรมั่งคะ ความกลมกลืนของสีใช่ไหมคะ ความกลมกลืนของสี ความกลมกลืนของ เส้น เส้นโค้งจากธรรมชาติ ภูโค้งภูเขา แม่น้ำ สะพาน ต้นไม้ เห็นไหมคะ มีเส้นโค้งเป็นส่วนใหญ่เลย แล้วเราก็ไปดูกันที่ความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้ง ขัดแย้งตรงไหนบ้างเอ่ย ก็เส้นอีกเช่นเคย เส้นมีการใช้เส้นตรงของบ้าน เห็นไหมคะ หลังคาบ้าน ตัวบ้านก็จะเป็นเส้นตรงเป็นส่วนใหญ่นะคะ เป็นการตัดให้เกิดความขัดแย้ง ของต้นไม้หรือว่าเส้นโค้งทั้งหมดในภาพนะคะ ก็จะเกิดความขัดแย้งในจุดนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่ความสมดุลใช่ไหมคะ อ่ะ แบ่งเส้นกึ่งกลางภาพแล้ว แบ่งนักเรียนก็แบ่งเส้นสายตาแล้วใช่ไหมคะ ด้านซ้ายและด้านขวาปุ๊บ ด้านซ้ายบ้านหลังสีสีเขียว ด้านขวาบ้านหลังสี แดง อ่ะ แล้วเราก็จะมาดูว่าทั้งสองข้างของภาพเนี่ย ด้านไหนมีพื้นที่ว่างมากกว่ากันนะคะ ด้านไหนหนักกว่ากัน ซึ่งเมื่อเรามองไปในภาพแล้วเนี่ย ภาพทางด้านขวานั่นก็คือภาพทางด้านสีบ้านสีแดงใช่ไหมคะ จะมีพื้นที่ว่างบริเวณที่เป็นท้องฟ้ามากกว่า พื้นที่ด้านซ้ายที่มีต้นไม้บดบังเห็นไหมคะ แล้วก็บ้านหลังใหญ่กว่าทำให้ดูหนักกว่าภาพด้านขวานะคะ จึงทำให้ ภาพด้านขวาเนี่ยมีน้ำหนักน้อยมากกว่านะคะ ก็คือมีพื้นที่ว่างมากกว่านั่นเองนะคะ ค่ะ จึงทำให้เราเรียกความสมดุลนี้ว่าอะไรคะ ความสมดุลแบบอสมมาตรนะคะ และส่วนสุดท้ายนั่นก็คือเนื้อหาและเรื่องราวนะคะ เป็นองค์ประกอบขององค์ประกอบศิลป์สุดท้ายนะคะ อ่า เนื้อหาเรื่องราวไม่ยากเลย นักเรียนมองภาพและเห็นอะไรบ้าง นักเรียนก็ตีความออกมานะคะ ในภาพนี้มีน้ำตกด้วย มีภูเขาด้วย มีต้นไม้ด้วย เห็นไหมคะ นั่นก็คือศิลปินต้องการจะสื่ออะไรคะ ต้องการจะสื่อว่าความสมดุล ความสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ความสมบูรณ์ของธรรมชาติเห็นไหมคะ ท่ามกลาง บ้านทั้งสองหลังนี้เห็นไหมคะ ความร่มเย็นความร่มรื่นของธรรมชาตินะคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ทั้งสามภาพนี้นะคะ นักเรียนพอเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ ค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละจุดนะคะ ค่อยๆอย่าเอามารวมกันนะคะ ไม่งั้นมันจะงงนะคะ มีจุดไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจ ส่วนไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้เลยนะคะ เพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยครูอาจจะให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานการจัดองค์ประกอบศิลป์นะคะ อ่า นักเรียนถ้านักเรียนสงสัยก็รีบถามเลยนะคะ แต่ครูเชื่อว่าพวกเราเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ เก่งอยู่แล้วก็ต้องทำได้แล้วก็เข้าใจแน่นอนนะคะ <laughs> สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็เจอกันเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ